พี่น้องป้องไปที่มาฮอดแล้วพี่น้องท่านใจ มา ประชาชนในช่วงเทศกาลมีโรงพยาบาลพระสนามห้องสุขาอยู่ตรงนี้เราโรงท่าน พี่น้องป้องไป ท่านเป็นได้เรียกพี่น้องน้องพ่อ แล้วค่อยไปที่อื่น
หรือน้ออ่ะนะ
คือใหญ่กระดักกระดอนะคะ
ข้าวหลามใหญ่
ป้าแหมคือบังใหญ่
อ่ะข้าวหลามข้าวหลามยัง
ว้า
ป้า
ว
กินบังนี้สแต่ละอิ่มฮอดผีหน้าพุ่นละเนาะครับ
พอดีครบรอบวันผู้ไทโลกครั้งที่สิบห้ามานะคะ อันนี้ก็เป็นอันของดีประจำตำบลนะคะปิ้งไก่กระแซ่บข้าวหลามกับ
ข้าวหลามใหญ่ปิ้งไก่แซ่บ
ป้าสุดยอด
ของพี่น้องพวกแท้ อันพี่น้องสภาพตำบลต่างๆเด้อบัดมาฮอดแล้วก็เข้าไปพักด้วยความเคารพค่ะขอประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่นำรถคันนี้มาขออนุญาตด้วยเถอะค่ะความตั้งใจตรงที่เหมาะสมในการจอดก็ตรงนี้นั่นแหละค่ะแต่ตอนนี้ขออนุญาตให้ท่านได้เคลื่อนออกให้หน่อยค่ะเพราะว่าเรา
อ่ามองไปทางฝั่งของโรงละครเฮามื้อนี้ก็ได้ถนนคนเดินเด้อพี่น้องเด้อขอเล่นเซิร์นะครับได้ไปอ่าจับใจซื้อของนะครับซอยนะครับชมรมเพิ่นฮ้องว่าเด็กเมืองเว่แต่งเมืองมื้อนี้เพิ่นก็ได้ขนมีว่าเราเป็นเกมปิงโกนะครับเพิ่นก็ได้ขนมาเฮอนะครับเพื่อพี่น้องสุขุสุคนได้ไปหลงดินและก็กิจกรรมต่างๆนะครับก็ขอเล่นเซิร์ชอยู่ฝั่งโรงละครเฮานะครับทางทางเวทีของ พุละครับทางเวทีวัฒนธรรมเฮานะครับแหม
เกม
ครับ
ประชาสัมพันธ์มองสภากับมองห้องน้ำแล้วหลังจากหันกับประชาสัมพันธ์นั้น โรงท่าน จานโรงท่านแล้วกับบันนี้ประชา
ครับ ด้านหลังของจุดอำนวยการนะครับหรือว่ากองปฐมพยาบาลนะครับและก็ด้านหลังวัดเฮาก็ได้ห้องน้ำเพื่อพี่น้องได้บริการเด้อครับผมขอเรียนเชิญนะครับผม
ข้าวหลามใหญ่
โซนด้านหลังวัดนะครับก็จะเป็นจุดจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองนะครับที่ว่าเป็นผ้าพื้นเมืองหรือว่าอุปกรณ์เครื่องแต่งกายของชาวพุทธไทยเรณูนครอันนี้ก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าสาวสู้ผู้สุคนนะครับไปซื้อของได้นะครับเป็นการอุดหนุนชาวพุทธไทยนำกันนะครับด้านหลังบริเวณวัดเฮานะครับ
สวยมาก
ตอนนี้ก็เบิ่งขึ้นละเมิดนะคะ แต่ว่า
ยังมีเมิร์ดนะครับ
หน้าหน้าอะไรยังมีเมิดนะคะ
ยังมีเมิร์ดได้ครับ
เมื่อกี้ก็ลืมเบิ่งไปว่าจักขบวนนับอยู่เมื่อกี้
นับมีทันแล้วมันหลายขบวนกันนะกระดอนะครับ
หลายขบวนเนาะค่ะเนาะ เจอแล้วค่ะว่าอันพลังของอันคนผู้ไทยนี่ เขามั่นเสมอที่ดีไปจัดที่ที่เลิกกับพี่ได้ยองนะคะทำไมเป็น เรียนลูกเองเขาบอกว่าฟังบอกทำไมเป็นนักเรียนไม่ได้ ไปเรียนที่เขาท่วมกับอันนี้จ้า
โอ้คือประเทศกันประเทศที่
เพื่อเป็นธรรมชาติ โอ้ย
ตำบลเรณู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันแกะแล้วบ่น้ำนั่นในถังมันแกะแล้วบ่